กฎการกักตัวในป่าช้า part หนึ่ง คุณเคยรู้สึกเช่นนี้ไหมครับ เมื่อได้กลับไปสถานที่คุ้นเคย และผู้คนที่คุ้นเคยได้เปลี่ยนไป ในยุคโควิด สิบเก้า โรคนี้อุบัติขึ้นทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเราไม่เหมือนเดิม เรื่องนี้ป่วยการจะคิดมากครับ เราต้องยอมรับและเรียนรู้มัน เพื่อจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยครับว่า รับฟังมาอีกที เป็นเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งไปได้แฟนอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน มีเหตุให้ต้องกักตัวจะได้พบประสบการณ์หลอน ผมได้เอาเรื่องราวมาเรียบเรียง เสริมแต่งด้วยกฎเกณฑ์ปลีกย่อย หวังว่าจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ คุณนัทหรือทิศนัทเคยบวชได้หลายพรรษา เป็นพระสายวัดป่า ภายหลังลาสิกขามาใช้ชีวิตทางโลก ทำอาชีพขับรถรับจ้าง วิ่งรับส่งผู้โดยสาร ระหว่างสถานีขนส่งกับในตัวจังหวัด ต่อมาได้พบรักกับหญิงสาว คบหาดูใจจนตกลงใช้ชีวิตร่วมกันที่บ้านพ่อแม่ของเธอ ซึ่งอยู่ในชนบท มีวัด และท้ายวัดคือป่าช้า สภาพแวดล้อม คล้ายกับตอนที่คุณนัทบวช คือในป่าช้ายังมีสำนักสงฆ์ ปัจจุบันได้ร้างโดยไม่ทราบสาเหตุ ครั้งหนึ่งคุณนัทได้เข้าไปสำรวจสำนักสงฆ์ ศาลาและกุฏิพังตามกาลเวลา เคยมีความคิดจะสร้างบุญใหญ่ โดยการบอกบุญหาเงินมาบูรณะ แต่ด้วยหน้าที่การงานจึงได้พักเรื่องนี้ไว้ ต่อมาได้ย้ายมาเช่าบ้านในตัวเมือง การต้องกักตัวทำให้แฟนสาวเลือกจะอยู่กับพ่อแม่ นานวันเข้า คุณนัทจะกลับไปเยี่ยมบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยติดเงื่อนไขต้องกักตัว ในเมื่อผู้โดยสารน้อยลง รายได้ลดลง เศรษฐกิจซบเซา คุณนัทจึงตัดสินใจจะกลับมาอาศัยบ้านพ่อแม่ของแฟน แอน พี่ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะ พี่ต้องทำอะไรบ้าง มาถึงแล้วเหรอ เออเออ มาเกือบค่ำเลย ให้ขับรถไปที่ศาลาประชาคมเลยนะ จะมีอสมรออยู่ เขาจะแนะนำเองจะต้องกักตัวที่ไหน คุณนัทขับรถมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน ได้พบกับชายคนหนึ่ง สวมชุด พี พี อี เต็มยศมาดักรอ คือผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง อายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ได้มาแจ้งให้กักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน ตามมาตรการของสาธารณสุข คุณนัทไม่ได้แปลกใจอะไร และยินยอมให้ความร่วมมือ และเพื่อความสบายใจของลูกบ้าน แม้ว่าจะฉีดวัคซีนครบแล้วก็ตาม เรื่องพื้นที่กักตัว คุณนัทจะขอใช้วัด พื้นที่กว้างขวาง กุฏิว่างหลายหลัง มีหลวงพ่อเจ้าอาวาสกับเด็กวัดอยู่เพียงสองคน ผู้ใหญ่บ้านได้ปฏิเสธ เพราะได้จัดที่ทางไว้ให้แล้ว เป็นเถียงนาใกล้กับป่าช้า เพราะรู้มาว่าคุณนัทเคยบวชมาก่อน คงไม่กลัวสถานที่ คุณนัทคิดว่าไหนๆจะได้โอกาสปลีกวิเวก จะขอเข้าใช้พื้นที่ในป่าช้าแบบสมัครใจ เพราะต้องการจะบำเพ็ญบุญให้กับตัวเองด้วย ผู้ใหญ่บ้านปฏิเสธคำของเขา ในเมื่อวัดกับป่าช้าอยู่ติดกันให้ไปพักที่เถียงนาข้างป่าช้าจะเป็นการดีที่สุด คุณนัทขับรถตามจักรยานยนต์ของผู้ใหญ่บ้าน จากถนนเทคอนกรีตมาสู่ถนนลูกรังห่างไกลจากชุมชน สองฟากเต็มไปด้วยป่าละเมาะ รถมาหยุดที่ทางเข้าป่าสุสาน ผู้ใหญ่บ้านชี้ให้ดูเถียงนาที่หมายให้จอดรถทิ้งไว้บริเวณนี้แล้วเดินลัดป่าไปอีกหน่อย จะมีทางเดินไปถึง คุณนัทเข้าใจว่าผู้ใหญ่บ้านเกรงว่าจะอยู่ไม่ได้จากคำเล่าลือของชาวบ้าน บอกว่าวัดกับป่าช้าแห่งนี้น่ากลัว ที่ผ่านมามีทั้งพระและญาติโยมถูกผีหลอกมาแล้วหลายคนจนบางคนไม่กล้าผ่านวัดช่วงกลางคืน ต่างจากสิ่งที่คุณนัทรับรู้มา จากที่เคยเข้าไปปฏิบัติธรรม รวมทั้งพักค้างในวัด ไม่เคยพบเจอสิ่งน่ากลัวตามคำกล่าวอ้าง ครั้งหนึ่งเคยเข้าไปสำรวจในป่าช้าพบว่ามีสำนักสงฆ์ร้างสิ่งก่อสร้างอย่างเช่นศาลากุฏิบางส่วนผุพัง จึงขอปรึกษากับเจ้าอาวาสจะขอบอกบุญญาติโยมทำบุญทอดกฐินเพื่อนำปัจจัยมาบูรณะโดยตั้งใจว่าจะทำกองบุญสักหนึ่งร้อยกองกองละห้าร้อยบาทเพราะคาดว่าจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างราวๆ ห้าถึงหก แสนบาทแต่ถูกเจ้าอาวาสระงับไว้ โดยอ้างช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โครงการนี้คงต้องพับไว้ก่อนจากพิษเศรษฐกิจ พื้นที่ป่าช้าสองร้อยไร่อุดมไปด้วยต้นยางและตะเคียน แต่ละต้นขนาดสองคนโอบ กลางวันร่มครึ้มเงียบเชียบจนวังเวง แล้วกลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหน แต่ไม่ใช่กับคนเคยบวชอยู่วัดป่ามาก่อน เชิงตะกอนสถานที่ประชุมเพลิงสรีระไร้ลมหายใจ ตั้งเด่นในลานถัดไปหน่อยจะมีทางเดินเล็กๆข้างทางรกเรื้อ คุณนัทจอดรถทิ้งไว้ทางเข้าป่าช้ากำลังจะเดินลัดไปเถียงนาตามคำสั่งแต่ได้พบกับเด็กวัดชื่อโกะอายุสิบสี่ปี เริ่มเป็นหนุ่มรุ่นเคยสนิทกันช่วงมาปฏิบัติธรรมอาสานำทางให้ แต่เด็กพาเดินลึกเข้าไปหลังจากผ่านเชิงตะกอนจะมีทางเดินเล็กๆพบว่าข้างทางมีท่อปูนซีเมนต์ตั้งอยู่เรียงกันหรือชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าดอยศพ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่จะมีความเชื่อกันว่าถ้ามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือตายโหงไม่ใช่เสียชีวิตจากป่วยไข้ ญาติจะไม่ฌาปนกิจทันที จะตั้งศพสวดพระอภิธรรมประมาณสามคืน จากนั้นก็เก็บศพไว้สามปีจึงจะนำศพออกมาประกอบพิธีฌาปนกิจ น้ามาเป็นเขยบ้านนี้ไม่นานคงยังไม่รู้ เคยมีพระธุดงค์มาอยู่ จะกี่รูปก็อยู่ไม่ได้ ถ้าจะเปลี่ยนใจจะมากักตัวในวัดก็ได้นะครับผมจะไปขออนุญาตหลวงพ่อให้ เจ้าเด็กวัดเอ่ยขึ้นแล้วชี้ไปที่เถียงนากลางทุ่งเขียวขจี มีลำคลองแบ่งพื้นที่ป่าช้ากับทุ่งนา เขาสามารถเดินลัดจากตรงนี้มีสะพานไม้ไผ่ให้ข้ามไปได้ คุณนัทไม่ตอบว่าอะไรเพียงโบกมือให้เด็กกลับไปได้ ต้องอยู่ห่างเข้าไว้ตามมาตรการเว้นระยะทางสังคม เรื่องความเฮี้ยนความหลอนของป่าช้าท้ายวัดตอนเขาบวชอยู่วัดป่า ยังน่ากลัวกว่าไหนๆ ยังอยู่มาได้หลายพรรษา ศาลาในสำนักสงฆ์แห่งนี้มั่นคงแข็งแรงกว่าเถียงนาโทรมๆจะพังแหล่มิพังแหล่ เอาไว้พรุ่งนี้เขาค่อยพูดกับผู้ใหญ่บ้านอีกที เรื่องขอเปลี่ยนสถานที่กักตัว แอน พี่มาถึงที่พักแล้วนะ น้ำเสียงคนปลายสายคล้ายจะอ่อนเพลียแต่ก็ถอนใจได้อย่างโล่งอก ดีแล้วล่ะ รีบเข้าที่พักก่อนค่ำ ฉันนึกห่วงแทบแย่แถวนั้นยิ่งน่ากลัวอยู่ด้วย คุณนัทพูดคุยทางโทรศัพท์ครู่หนึ่งเหมือนจะแก้เหงา จากนั้นจึงหิ้วสัมภาระเดินเพียงลำพังมาถึงศาลาหลังหนึ่งคล้ายแทรกตัวในแมกไม้เป็นศาลาปูนไม่มีฝาด้านข้างเลยปล่อยโล่งๆเป็นที่ฉันอาหารและทำวัดด้วย ส่วนกุฏิของสำนักสงฆ์อยู่ลึกเข้าไปในป่า แดดยามเย็นยังมองเห็นหลังคากุฏิอยู่รำไร ใบไม้หล่นลงมาทับถมตามลานและในศาลา ฝุ่นผงหนาเตอะต้องออกแรงเก็บกวาด แม้มีอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ไม่ได้ต่อไฟฟ้าเข้ามา หากจะต่อไฟคงไม่สะดวกช่วงนี้ในเมื่อต้องกักตัว ขอเพียงกลางคืนมีเทียนไขกับไฟฉายก็อยู่ได้ พอปัดกวาดเช็ดถูศาลาจนเสร็จปูเสื่อกางเต็นท์กับวางข้าวของเครื่องใช้เป็นสัดส่วน ทำให้คุณนัทหวนคิดถึงสมัยเป็นพระป่า จะต้องทำวัดเช้าเย็นนั่งสมาธิ เวลายังไม่เย็นมากเมื่อทำที่หลับที่นอนเสร็จเรียบร้อยเวลายังเหลืออีกมากคุณนัทถือไม้กวาดออกไปกวาดลานด้านนอกเผื่อไว้เป็นพื้นที่เดินจงกรม สภาพพื้นที่ไม่ค่อยน่าภิรมย์ เวลากวาดทั้งใบไม้และฝุ่นผงจะพบเห็นกระดูกคนตายที่ถูกฝังไว้หลายสิบปีโผล่พ้นดินขึ้นมาบ่อยๆ ไม่คิดแปลกใจสมัยบวชพระจะมีการนำศพมาฝังกันเป็นประจำ ในเมื่อวัดกับป่าช้าแทบจะเป็นสถานเดียวกัน ทันใดนั้นก็มีอีกความคิดเข้ามาแทรกคุณนัทจำช่วงแรกที่มาเป็นเขยบ้านนี้ ยังจำคำพูดของลุงแก่ๆคนหนึ่งได้เล่าไว้ว่าสมัยก่อนป่าครึ้มแห่งนี้มีหมู่บ้านอยู่ ภายหลังโรคหาลงทำให้คนตายยกทั้งหมู่บ้าน พระที่มาอยู่ต้องรักษาความสงบ และต้องบำเพ็ญแบบจริงจังถึงจะอยู่ได้ เมื่อคิดทบทวนคงเป็นสาเหตุนี้ละมั้ง พระธุดงค์มาแล้วถึงอยู่ไม่ได้เพราะมีสิ่งรบกวน แต่มั่นใจตนเองมาดีและตั้งใจจะกักตัวให้ครบตามมาตรการ ทั้งเพื่อต้องการทำจิตใจให้สงบสร้างบุญบารมีด้วย คุณนัทออกไปสูดอากาศด้านนอกป่าช้า มองหาแหล่งน้ำไปด้วย ลำคลองที่แบ่งระหว่างนากับเขตป่าช้า น้ำใสไหลตลอดเวลา ตั้งใจไว้ว่าอีกครู่จะมาอาบน้ำตรงนี้ นั่งห้อยขาตรงสะพานไม้ไผ่หมู่บ้านรายล้อมรอบห่างออกไป เริ่มเปิดไฟกันแล้ว บางหลังเปิดเสียงเพลงดังแว่วมาพาให้รู้สึกคึกคัก พลอยทำให้นึกถึงแฟนไปด้วย ทันใดนั้นหางตาของเขา มองเห็นเถียงนาหลังเดิม ท่ามกลางต้นข้าวเขียวขจี ดูๆแล้วก็น่าอยู่เหมือนกัน ไว้พรุ่งนี้จะไปดู กักตัวสิบสี่วันอาจแบ่งเจ็ดวันไปพักเถียงนาบ้างเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ พอกลับมาที่ศาลาเขาพบกระดาษแผ่นหนึ่งแปะไว้ที่เสา จำได้ว่าไม่เคยเห็นกระดาษแผ่นนี้ คงเป็นคู่มือแนะนำพระหรือฆราวาสที่มาพักอาศัยในสำนักสงฆ์ จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ก็มองผ่านตาไม่คิดสนใจ เพราะต้องรีบไปเอาเครื่องอาบน้ำ ภายหลังชำระร่างกายเสร็จกลับมาเปลี่ยนสวมชุดขาว จุดธูปเทียนและสวดมนต์เย็น กว่าจะเสร็จเวลาก็ค่ำมืด อะไรกันวะ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี เน็ตก็ไม่มี คุณนัทได้แต่สบถอย่างหัวเสียอยู่คนเดียว การติดต่อครั้งสุดท้ายกับแอนอยู่ตรงที่เก็บศพ ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาทำให้ป่ามีเสียงดังครืน ใบไม้สะบัดดังเกลียวกราว คล้ายมีคนจำนวนมากหัวเราะขึ้นพร้อมกัน พอลมสงบจะมีเสียงตุ๊กแกในโพรงไม้คล้ายนักร้องนำวงดุริยางค์ขับกล่อมวิญญาณไพร ต้นไม้สูงชะลูดแต่ละต้นเห็นเป็นเงาทะมึนแผ่กิ่งก้านบดบังท้องฟ้าทำให้คนมองอดมโนภาพไปเองว่า ฝูงเปรตอสุรกายร่างสูงใหญ่กางแขนโยกไปมาเพื่อหลอกหลอน คุณนัทยังจดจำคำสอนของครูบาอาจารย์ให้ระวังจิตปรุงแต่ง สำนักสงฆ์แห่งนี้กับวัดป่าที่เคยอยู่ก็เหมือนเหมือนกัน พอได้นั่งสมาธิคุณนัทมีจิตใจที่แจ่มใสขึ้นไม่หงุดหงิดไม่กังวลและเตรียมตัวจะเข้านอนในเต็นท์ พอจะข่มตาหลับมันยากในเมื่อยังหัวค่ำ ชีวิตทางโลกทำให้นอนดึกจนเคยตัว เลยไปค้นหาหนังสือมาอ่าน แสงเทียนดวงเดียวไม่พอกับคนที่ชินกับแสงนีออน จึงเปิดตะเกียงจากแบตเตอรี่ แสงไฟสว่างเจิดจ้า หลวงพ่อที่อยู่กุฏิท้ายวัด อาจมองเข้ามาเห็นก็เป็นได้ น่าเสียดายเดินทางมาถึงไม่ได้ไปพบหลวงพ่อ ได้แต่คิดหาข้อสรุปในใจ เอาไว้พ้นกักตัวจะไปกราบท่าน พอตกกลางดึกคุณนัทกำลังเข้าภวังค์ สาบานได้ว่า ได้ยินเหมือนกับมีคนเดินรอบศาลาเหยียบใบไม้แห้งดังแสกสาก และมีเสียงเด็กทารกร้องไห้ แต่พอรูดซิปเต็นท์ยื่นหน้าออกมาดูก็ไม่เห็นมีใคร จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตหรือที่เรียกว่าผีมาขอส่วนบุญ เพราะในป่าช้าก็จะมีการนำศพคนเสียชีวิตมาฝังอยู่แล้ว คุณนัทบอกว่าตอนที่ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องเหมือนกับร้องไห้เพราะหิวนม ได้ยินอยู่สองครั้ง ยอมรับว่ารู้สึกขนลุกเหมือนกัน ทั้งที่ไม่ได้กลัวผีแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงขนลุก อาจจะเพราะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของคน แต่เป็นวิญญาณซึ่งถ้ากลัวผีคงไม่สมัครใจมากักตัวในป่าช้าเป็นแน่ หลังจากนั้น ก็ได้ตั้งจิตภาวนา สวดแผ่เมตตาให้กับวิญญาณที่มาสื่อสารเพื่อขอส่วนบุญส่วนกุศล หลังจากสวดแผ่เมตตาจบผ่านไปประมาณสิบนาที ทั้งเสียงคนเดินและเสียงเด็กทารกร้องก็เงียบหายไป เวลาตอนนี้สามทุ่มคุณนัทยังไม่ปิดเต็นท์ยังเงี่ยหูฟังอยู่นานสายลมโชยมาเยือกเย็นจนขนลุก คืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญเดือนหงายแสงจันทร์เล็ดลอดกิ่งใบลงมาส่องพื้นดิน ทำให้หวนนึกถึงเรื่องที่พระอาจารย์เคยเล่าประสบการณ์ให้พระใหม่ฟัง ตอนท่านเดินจงกรมในป่าช้า ได้พบผ่านสิ่งไม่พึงประสงค์ตั้งแต่กลิ่นเน่าๆเหมือนศพตายลอยมาเตะจมูก ตามไปจนถึงบันไดกุฏิก็มี จนกระทั่งคืนหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ วันเพ็ญเดือนหงายพระอาจารย์จุดเทียนเดินจงกรมหน้ากุฏิ ระหว่างที่เดินไปมาสักพัก ก็มีกลิ่นศพเน่าๆลอยมาเตะจมูก แต่คืนนี้ทำไมมันเหม็นมาก พอท่านเดินไปสุดหัวทางก็หันกลับมามองไปที่สุดทางเดิน สายตาก็เห็นตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่ รูปร่างเป็นคนสูงเมตรกว่าๆแต่แขนห้อยยาวถึงพื้น ยืนเพ่งพินิจสักพัก มันคืออะไรจะว่าต้นไม้อยู่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ เพราะได้ให้โยมมาพิจารณากิ่งไม้ต้นไม้เล็กๆออกไปให้พ้นทางเดินจงกรมตรงนั้นหลายวันแล้ว ทันใดนั้นถึงกับร้องโอ้ สิ่งที่ปรากฏ กำลังยกมือขึ้นพร้อมกับส่ายตัวโยกซ้ายทีขวาที พร้อมกับกลิ่นเหม็นฉุนเฉียว ทำให้ท่านถึงกับหลุดปากออกมา เอ้ยจะมาทำไมเดี๋ยวก่อนสิ บำเพ็ญเสร็จแล้วจะแผ่เมตตาให้ ให้ทุกวันยังไม่พออีกหรือไง ไป กลับไปก่อนเลย ท่านบอกว่าเห็นชัดแจ๋วเลย เพราะเป็นคืนเดือนหงายพอตั้งสติได้รีบเดินขึ้นบันไดกุฏิ รีบเข้าไปภายในห้องล็อกกุฏิ นั่งดมกลิ่นเน่าๆอีกสักพักกลิ่นก็หายไป คุณนัทให้รู้สึกว่าในคืนนี้ จะเหมือนที่พระอาจารย์ได้พบเจอมาหรือไม่ คำถามนี้เขาไม่ต้องการคำตอบอย่างแน่นอนเพราะสติมันตื่นตัวตลอดเวลา ทำให้ข่มตาหลับยากเสียแล้ว มองดูเวลาเพิ่งจะสามทุ่มครึ่ง ปกติจะเข้านอนหลังสี่ทุ่มจึงข่มตาหลับยาก เลยฉวยไฟฉายไปเดินดูรอบศาลา เห็นเงาคนเดินงมอยู่ริมคลอง คงจะมากู้เบ็ดเพราะเมื่อตอนหัวค่ำยังเห็นเบ็ดปักไว้ กำลังจะลงไปดูเผื่อเจอคนรู้จัก ถึงแม้ต้องเว้นระยะห่าง ได้เห็นหน้าได้ขานเรียกกันก็ยังดี เผอิญสายตาไปพบเข้ากับกระดาษแผ่นเดิมติดแปะไว้ที่เสาระดับสายตา คุณนัทเห็นมาตั้งแต่ตอนค่ำแล้ว จึงหยิบมาดูเป็นข้อความจากปากกาลายมือบรรจง ลงท้ายด้วยชื่อของผู้ใหญ่บ้าน คงเข้ามาตอนเขาไปทำภารกิจส่วนตัวในคลอง ข้อความทั้งหมดเป็นคู่มือในการกักตัวสิบสี่วัน ดังมีใจความว่า ถึงใครก็ตามที่อยู่ในมาตรการกักตัว โปรดอ่านข้อความเหล่านี้ให้ขึ้นใจ หากคุณต้องการมีชีวิตอยู่จนครบสิบสี่วัน และจงทำตามกฎที่ระบุไว้ต่อจากนี้อย่างเคร่งครัด ข้อหนึ่ง อย่าออกนอกที่พักในเวลากลางคืน แม้มีคนมาเรียก โปรดรู้ไว้ด้วยว่า จะมีเพียงเจ้าหน้าที่มาตรวจเยี่ยมคุณในเวลากลางวันเท่านั้น ข้อสอง หากคุณพบกระดาษแผ่นนี้หลังพระอาทิตย์ตกดิน และพบว่าตัวคุณอยู่ในป่าสุสาน โปรดรู้ไว้ด้วยว่า คุณโชคร้ายแล้ว คุณจะต้องอยู่ภายในศาลาเท่านั้น จนกว่าพระอาทิตย์ของวันใหม่จะขึ้น ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง ข้อ สองจุดหนึ่ง ก่อนสี่ทุ่ม คุณสามารถไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ หรือเดินผ่อนคลายได้ แต่จะต้องอยู่ไม่ไกลจากศาลา ข้อ สองจุดสอง หากคุณพบว่ารอบศาลามีสิ่งผิดปกติ เช่นมีเสียงฝีเท้าคนเดินไปมา มีเสียงผู้คนคล้ายอยู่ในชุมชน โปรดรู้ไว้ด้วยว่า มันเห็นคุณแล้ว ข้อ สองจุดสาม หากคุณพลาดออกไปจากศาลา ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แสงเทียนทุกดวงจะช่วยคุณได้ โปรดจุดเทียนไว้หลายๆดวง ในกรณีที่คุณหลงเข้าไปในหมอกหนา ชนิดที่มองข้อมือของคุณไม่เห็น คุณจะยังเห็นแสงไฟจากเทียนที่คุณจุดไว้ในศาลา โปรดมีไฟฉายติดตัวตลอดเวลา กรณีเทียนไขดับก่อนที่คุณจะกลับมาถึง ข้อ สองจุดสี่ หากไม่สามารถกลับมาที่ศาลาได้ ให้คุณมองหากุฏิของสำนักสงฆ์หลังที่ใกล้ที่สุด เข้าไปหลบในนั้น คุณจะปลอดภัย ให้อยู่จนถึงพระอาทิตย์ของวันใหม่ จึงออกมา ข้อควรระวัง ให้เลือกกุฏิที่รกร้างมีฝุ่นหนาเข้าไว้ อย่าเลือกกุฏิสะอาดเหมือนมีคนปัดกวาดไว้อย่างดี โปรดจำไว้ว่า ไม่มีคนเข้ามาสถานที่แห่งนี้นานแล้ว ข้อสาม โปรดอย่าไว้ใจใคร ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ จะหาทางทำให้คุณออกมาจากศาลาหลังนี้ ข้อ สามจุดหนึ่ง บางคืนอาจจะมียายแก่หาปลาตามคลอง หากคุณยังอยู่ในศาลา เธอจะเห็นคุณ และเข้ามาขอยืมไม้ขีดไฟ คุณอย่าออกไปยื่นของให้กับมือเด็ดขาด แต่ก็อย่าปฏิเสธเสียทีเดียว ไม่เช่นนั้นเธอจะโกรธ และหาทางเอาตัวคุณออกไปจากศาลา ขอแนะนำให้คุณหาไม้หรือวัสดุอื่นใดที่ยาวพอ ยื่นไม้ขีดไฟส่งให้เธอ โดยบอกว่าพื้นมันสูงลงไปลำบาก ถ้าเธอเรียกร้องขอบุหรี่ ตรงใต้เสาที่คุณพบกระดาษแผ่นนี้ มีพานหมากกับบุหรี่ นำไปให้ได้เลยตามเงื่อนไขเดิม เมื่อเธอได้ของเป็นที่พอใจแล้ว ให้คุณออกปากบอกว่า ขอให้แม่เฒ่าคุ้มครองลูกด้วย คุณจะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ข้อสี่ เวลาสี่ทุ่ม คุณจะได้ยินเสียงกลองตีต่อเนื่องสามนาที ในจังหวะหนักแน่น คุณจะต้องระมัดระวังตัวถึงขีดสุด พวกมันจะมาเอาตัวคุณ ให้คุณหลบเข้าไปในเต็นท์ แล้วดับไฟทั้งหมด พวกมันจะมองไม่เห็นคุณ และจะหลงไปค้นหาในมุมอื่นของป่า ข้อห้า เวลาเที่ยงคืน เสียงกลองจะเริ่มต้นตีในจังหวะหนักแน่น ก่อนจะตีรัวในช่วงท้ายเป็นเวลาสามนาที เป็นช่วงเวลาคับขันของคุณ พวกมันออกตามหาคุณจนทั่ว และจะย้อนกลับมาที่ศาลาเป็นแหล่งสุดท้าย ให้คุณรีบออกไปจากศาลา เข้าไปหลบในวัด ก่อนที่เสียงกลองจะหยุด โปรดระลึกไว้ด้วยว่า พวกมันวิ่งได้เร็วกว่าคุณมาก อย่าหยุดอย่าแวะระหว่างทาง ข้อ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อเข้าไปในอาณาเขตวัด คุณจะพบกับสิ่งน่ากลัว เขาเหล่านั้นจะมีรูปร่างเหมือนดินน้ำมันปั้นไว้ แล้วตกลงบันได สภาพจะบิดเบี้ยวหงิกงอ หาความเจริญตาไม่ได้เลย ให้คุณหลบจากสายตาเขาให้ดี แล้วเข้าไปในศาลาหรือในกุฏิ เขาจะปกป้องไม่ให้พวกมันที่ติดตามคุณมา ไม่ให้เข้ามาในเขตวัด ให้ซ่อนตัวจนกว่าพระอาทิตย์ของวันใหม่จะขึ้น ข้อหก หากคุณพบดวงไฟล่องลอยเหนือป่า หรือลอยมาตามพื้น คุณโชคดีแล้ว อาถรรพ์ทั้งปวงจะเสื่อมคลายทันที พวกมันจะไม่กล้าสำแดงฤทธิเดช ตอนท่านลงมาตรวจป่าช้า คุณจะปลอดภัยจนถึงพระอาทิตย์ของวันใหม่ ข้อเจ็ด เสียงกลองอีกครั้งก่อนสว่าง จังหวะถี่รัว นั่นคือสิ้นสุดเวลาที่พวกมันจะตามหาคุณ ยินดีด้วยคุณปลอดภัยแล้ว คุณนัทอ่านจนจบรู้สึกอึ้ง จะแค่นหัวเราะออกมาก็เกรงจะไม่เหมาะกับสถานที่ ผู้ใหญ่บ้านแกล้งอำเขาหรือไงนะ หรือจะเป็นเพราะไม่ยอมทำตามคำสั่ง ดูๆแล้วรูปร่างและใบหน้าภายใต้ชุด พี พี อี คล้ายลุงจิตผู้ใหญ่บ้าน ก่อนหน้านี้ได้ข่าวจากแอน แกเสียแล้วจากอุบัติเหตุ เขาเองไม่ค่อยรู้เหล่ากอของแก เดาว่าลูกชายสืบตำแหน่งแทน เมื่อมองรอบตัวก็ให้หน้าคิดตาม ในเมื่อเสียงฝีเท้ากับเสียงผู้คนได้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว เวลาอีกสิบนาทีจะสี่ทุ่ม ทำเอาหัวใจเต้นแรง รีบหันไปมองหาคนหาปลาในคลอง กำลังเดินตรงเข้ามาเป็นเงาตะคุ่ม เขาภาวนาขออย่าให้เป็นยายแก่ตามคำเตือน และสิ่งที่กังวลก็เป็นจริง ยายแก่ผมหงอกขาวใส่เสื้อคอกระเช้า เดินตรงเข้ามาหยุดยืนนอกชายคาของศาลา ใบหน้าเหมือนเต็มไปด้วยคำถาม แกเอ่ยปากเรียกพ่อหนุ่มขอยืมไม้ขีดไฟ เขาหันข้างให้ และบอกไม่มี ยายแก่ต่อว่าทำไมจะไม่มี แล้วชี้ให้ดูตรงพื้นใต้เสา มันมีพานใส่บุหรี่กับไม้ขีดไฟ ยายแก่ช่างน่ากลัว เขาจำใจต้องใช้ไม้เลื่อนให้ บอกให้ยายมาหยิบเอาเอง ตลอดเวลาที่คุณนัทก้มหน้าไม่ยอมสบตาด้วย แม่ยายแก่จะพยายามเดินวนมาดักหน้า ทั้งก้มต่ำเงยหน้ามอง แต่แกก็อยู่นอกชายคา เผอิญสายตาไปพบเข้ากับกระดาษอีกแผ่นบนพื้น พอหยิบขึ้นมาดูอย่างฉงน เพราะลายมือช่างเหมือนกันมาก ข้อความเกือบคล้ายกัน จะผิดกันที่วันที่จะเป็นฉบับล่าสุด ลงท้ายด้วยชื่อของผู้ใหญ่บ้าน